โบสถ์เก่ามิ่งขวัญ อีสานภาคกลาง ชุมทางเกษตรกรรม ผ้าทองามล้ำ แหล่งน้ำห้วยเทียน หลวงพ่อเยี่ยมรวมใจ งามวิไลเบญจรงค์ มั่นคงด้วยน้ำใจ เลาขวัญ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นชุมชนที่มีผู้คน ตั้งถิ่นฐานมาแต่อดีต มีความเจริญรุ่งเรือง มาตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์ จนถึงยุคทวารวดี มีหลักฐานสำคัญที่ขุดค้นพบ เช่น ขวานหิน และภาชนะดินเผา ลำน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงชุมชนเลาขวัญ คือลำน้ำรวก ซึ่งไหลผ่านเลาขวัญ สู่เมืองโบราณอู่ทอง เลาขวัญ เจริญรุ่งเรืองด้วยอารยธรรม สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย ต่างร่วมกันถ่ายทอด วัฒนธรรมท้องถิ่น สู่บุตรหลาน จากรุ่นสู่รุ่น สืบทอดสายใยรักของครอบครัว ด้วยภูมิปัญญาแห่งบรรพบุรุษ ด้วยศิลปะแห่งบรรพชน ทั้งรำวง กลองยาว และเพลงขอทาน สร้างบ้านเรือนแบบเรือนชาน ต่อกันทั้งชุมชน สร้างความอบอุ่นผูกพัน และความปลอดภัย ในครอบครัวของชุมชนคนเลาขวัญ พุทธศาสนา เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวเลาขวัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ ยุคพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงอยุธยา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มีหลักฐานสำคัญคือ พระพุทธรูปนาคปรก ที่วัดโบสถ์จิกด่าง ยังพบเสมาคู่ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวัดแห่งนี้ สมัยอยุธยา เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำยุทธหัตถี และมีชัยต่อองค์พระมหาอุปราช กองทัพพม่าแตกพ่าย ทางหนึ่งไปทางลำน้ำทวน ทางหนึ่งมาทางลำน้ำรวก และพักทัพที่บ้านเลาขวัญ
แม่กูสู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง ชาติยังไม่สิ้นชน
ตำนานรักและความซื่อสัตย์
ยังไม่สิ้นใจ
ของหญิงสาวชาวป่า
จะให้กูไปไหนขอตามจองเวร
กับนายทัพทหารกล้า แห่งองค์พระนเรศ
ไล่ไปผู้รุกราน
เริ่มขึ้นที่นี่
ฆ่ามันไม่เหลือเด่น อย่ามาให้เจอให้เห็นต้องเส้นสังเวย
สงคราม สร้างความทุกข์ยาก
เพื่อชาตินี
ทุกหย่อมยาก
้
เมื่อกองทัพกรุงศรีอยุธยา
มอบวิญญาณ ดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย
มาถึง ความอบอุ่นก็เข้ามาสู่ชุมชนเลาขวัญ
เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อาจต้องตายวันนี้ก็เพราะ
จากความผูกพันและมิตรไมตรี เจ้าพระยา ได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวบ้านที่นี่ และตั้งชื่อว่าพระนางกาญจนารี
ศึกรบ เพื่อชาติ
เมื่อท่านเจ้าพระยาต้องไปทัพ ตามหน้าที่ของทหารกล้า บรรดาครอบครัว ต่างห่วงหาอาทร แต่ก็เข้าใจถึงหน้าที่ของทหารกล้า ทุกคนต่างตั้งตารอคอยทุกวันที่เนินเขาแห่งนี้ พระนางกาญจนารี และบรรดาครอบครัว ต่างตั้งตารอคอยการกลับมา ของเหล่าทหารกล้าที่ไปทัพ วันแล้ววันเล่า จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปีและหลายปีผ่านไป พระนางยังคงนั่งสางผม รอคอยการกลับมา ของสามีด้วยความรักและความซื่อสัตย์ ด้วยความอดทนตั้งมั่น หวังว่าสักวัน ท่านจะกลับมา สุดท้าย รอจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ อยู่ณที่แห่งนี้ ชาวบ้าน จึงตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขานางสางหัว และเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน เขานางสางหัวในปัจจุบัน หลายปีต่อมา ชาวบ้านหลายคน ยังคงพบเห็นหญิงสาว นั่งสางผมอยู่ที่เชิงเขา ต่างล่ำลือถึงความซื่อสัตย์ ต่อความรัก ของพระนาง
เจอมาเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหงามมากเลยแต่โอ้โหตาแกหยกดีเลยครับโอ้โหแต่สวยนางสร้างผมอยู่อะ ไอเห็นเมื่อไหร่ เห็นนี่นั่งสร้างผมอยู่นะผมยาวนั่นแหละผมยาวสวยโอ้โหสวยงามงามมากเลย
อ๋อตอนนี้เห็นสองคน เป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง นั่งอยู่
เป็นแม่นางแน่เลย
ใช่
ใช่แล้ว
จึงได้ร่วมกันสร้างรูปเหมือน ของพระนางขึ้น ประดิษฐานณเชิงเขา บ้านเขานางสางหัว และทำพิธีบวงสรวงตามพิธีกรรมโบราณ เพื่อเป็นสิริมงคล สืบไป
คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่กลับ ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าทนหนาวหัวใจ เหงาเกินคำ บรรยาย เลยเวลาเธอไม่มาหา รู้ใช่ไหมว่าฉันคอย กำลังใจ เริ่มจะถอย น้ำน้อยน้อยล้นนอกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าทนหนาวหัวใจ เหงาเกินคำบรรยาย เลยเวลาเธอไม่มาหา รู้ใช่ไหม ว่าฉันคอย กำลังใจ เริ่มจะถอย น้ำน้อยน้อยล้นนอกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว คนเดียวที่คิดถึง
ครับเริ่มเลย
ที่รักใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าทนหนาวหัวใจ
ก็อาจารย์ไม่ได้ใส่
สวัสดีค่ะ
อย่าทิ้งฉันไว้
เมื่อยมากเลยค่ะ
คน
อุ้ยสบาย
เด
สบายค่ะ
ียว
เดี๋ยวถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วครับ
เขาไม่เอาเราแบบนี้